และนี่คือห้าคนสุดท้ายบนเวทีธิดาเงาะนาสาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยครับ
อู้ สวยจริงๆ
สวยงามมากๆทีเดียว
อ่า
อีกสักครู่เดียวนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับผมว่าใครที่จะได้รับตำแหน่งอะไรกันบ้าง
อ่า
ผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอยอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะคุณนัทขาโอ้
ระหว่างนี้เรารอผล
เรา
คะแนนจากคณะกรรมการกันสักครู่
คณะกรรมการ ค่ะ
นะครับผม เป็นไงครับ ถึงขนาด
อึ้ง
อ้าปากเลยอ้าปากค้าง
ค้าง <laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตมูฟไปด้านหน้านะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะทำการมอบรางวัลกันด้านหน้านะครับ
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่กันจนถึงช่วงสุดท้ายของการจัดงานในวันนี้หลายคนก็เป็นกำลังใจ นะครับให้น้องๆสาวงาม ทุกหมายเลข
ใช่ค่ะมากันตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงตอนนี้ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนต้องรู้ให้ได้ว่าใครจะได้คว้ามงกุฎธิดาเงาะ
<laughs>
นาสารไป
แน่นอนทีเดียวนะครับอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับเราจะได้ทราบกันนะครับ อยากให้หมายเลขไหนอยากให้หมายเลขไหนได้ครับ
<sighs> มัน
ถึงขนาดนั้นทีเดียวลนเลย <laughs>
<laughs> ดิฉันเชียร์ลูกๆสาวหมดทุกหมายเลขค่ะคุณนัท
เชียร์ทุกหมายเลขเพราะว่าสวยหมดเก่งหมด
อ๋อ สวยหมดเก่งหมดเลิศเลิศเลิศปังปรีเยหมด
ซึ่งเชื่อเหลือเกินนะครับในรอบสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้คณะกรรมการคงจะตัดสินใจกันลำบาก
อ่า
เพราะว่าเป็นการที่จะต้องเฟ้นหาสาวงามที่พร้อม พร้อมทุกด้าน
ที่สุด
ความสวยบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมการตอบคำถามก็เป็นสิ่งสำคัญ
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับ
ทุกอย่างเลยสวยด้วยฉลาดด้วยมีไหวพริบปฏิภาณบุคลิกภาพดีด้วย
เพราะว่าน้องที่จะได้รับตำแหน่งในวันนี้ในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
จะต้องเป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์รับหน้าที่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
อ่า
เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาสารให้กับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราได้มีชื่อเสียงกันต่อไป
มาก
อาจจะมีหลายๆงานที่น้องจะต้องไปออกงานด้วยนะครับ
ๆใช่ อ่าแล้วก็เดินสายขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะปีหน้าฟ้าใหม่เขาประกวดอีกใช่ไหมคุณนัท
ว้าว แน่นอนแน่นอน
ดิฉันมาได้ไหม
มาได้แต่เขาจะให้มาไหม
จะสี่สิบแล้ว ไม่ได้เนาะ
<laughs> มาได้นะครับแน่นอนว่าผมเห็นถึงความความยิ่งใหญ่ของเวทีมาตลอด
<laughs> อ่า
เห็นถึงความยิ่งใหญ่มาเรื่อยๆทุกๆปีปีนี้ยิ่งใหญ่มาก
แน่นอน สุราษฎร์ไม่เคยจัดอะไรเล็กๆหรอกค่ะคุณนัทใหญ่ตลอดพูดเลย
<laughs> ก็เหมือนเงาะอร่อยหอยใหญ่
แน่นอนไข่แดง
นะ เออ
แหล่งธรรมะ
นี่
ที่สุดคุณต้องย้ายกลับคุณต้องย้ายกลับมาอยู่สุราษฎร์แล้วคุณนัท
ไปเรื่อย อีกไม่นาน
<laughs> อ่ะคุณนัทขา
<laughs> ครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นหนึ่งเดียวในนาซานนะคะเออนาซาน
เออ นานาสาร
คุณแหลงใต้สิ
แหล่งตาย
แหลงใต้แฟนคลับคุณเยอะเลยแฟนคลับละครคุณเยอะเลย
เมื่อกี้จะเข้าห้องน้ำก็เข้าลำบากเหลือเกินต้องยืนถ่ายรูป
แม่แม่ขอหอมแก
<laughs> แม่แม่มีหอ้มแก้มขอบคุณมากนะครับบางคนบอกว่าเล่นละครอะไรฝากติดตามด้วยนะครับเป็นละครสั้นของค่ายต้องมนฟิล์มนะครับเจมาทอยนี่ก็ฝากติดตามเป็นละครสะท้อนสังคมครับ
ม เออ อืม น้องนัตตี้
ก็เล่นหลายบท
อ่า
นะครับตัวร้ายบ้างตัวดีบ้างเป็นอะไรไปเรื่อยนะครับบางคนก็เกลียดพิมพ์ด่ากันบ้างก็มี
<laughs> ได้ด่าได้เลยน้องนัทไม่โกรธนะคะ
<laughs> โกรธครับ
<laughs>
หยอกหยอกหยอกไม่โกรธนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ
ค่ะอ่ะนัทขา
ครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะเอ้าลูกๆนั่งแล้วนั่งก็สวยยืนก็สวย
น้องนั่งรอนั่งรอ
อ่ะเรานั่งมั่ง
อย่า
ไม่ได้นะคะไม่ได้เนาะอ่ะปีหน้าฟ้าใหม่คุณมาอีกไหม
<laughs> มาครับอยากมาเมื่อกี้บอกด้านหลังเวทีบอกพี่เจมส์เรียบร้อยบอกว่าปีหน้าขอมาอีกนะพี่เจมส์บอกได้เลย
อ่า ได้เลยเนาะดิฉันก็จะมาดิฉันจะมาเดินตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย
นะ ตั้งแต่วันแรกเลย
จะกินทุกร้าน
ก่อนที่จะมาทำพิธีกรนี่คือเดินตั้งแต่วันแรก
ใช่
มีอะไรบ้างพูดมา
มีรถยนต์แหละให้ดิฉันนะคะแล้วก็มีอาหารการกินมากมายคุณนัท
อะไรอีก
มีเงาะ
เงาะแน่นอนเงาะต้องมี
แน่นอน
ไปเรื่อยไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อยเออนะคะ
นะไปเก่งไปเก่ง
ใช่ดิฉันก็เป็นคนสุราษฎร์นะคะเป็นคนไข่แดงชัยยานะคะ
นะ
เออ
ชายานอกจากไข่ไข่แดงแล้วมีอะไรดี
ยางพารา
โอ้
ปาล์ม
นี่
หอยขมหลังบ้านดิฉัน
<laughs> แสดงว่าต้องเคยเก็บใช่ไหมครับ
เคยค่ะงมเก๋ๆนะคะ
และตอนนี้นะครับผมผลผู้ได้รับตำแหน่งอยู่ในมือผมแล้วขอเสียงปรบมือคณะกรรมการหน่อยได้ไหมครับขอบพระคุณมากๆขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาการตัดสินไหมไหมครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยนั่งยิ้มหวานกันทุกท่านสวยตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเวลานี้
ปี
ขอบพระคุณมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้กำลังใจน้องๆตั้งแต่ช่วงค่ำเลยนะครับแล้วก็
อืมใช่ปีหน้าผู้ใหญ่จัดเอ่อเอ่อธิดาปีนต้นเงาะได้ไหมคะ
ครัวปอจะประกวดใช่ไหมครับ
ไม่ได้หรอ ฉันจะประกวดจะปีนเก่ง
แล้วนี่จะประกาศได้หรือยังครับ <laughs> อ่ะใครอยากฟังผลแล้วปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
ได้ อ่ะ วู้
เราจะเริ่มการกับการประกาศรองอันดับสี่หรือว่าที่ห้าก่อนนะครับขอเชิญผู้มอบรางวัลเลยครับ
เรียนเชิญนะคะผู้มอบสายสะพายค่ะเรียนเชิญคุณวิไลลักษณ์วิชัยดิษฐ์ผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลเมืองนาสารค่ะผู้มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลว่าที่ร้อยตรีประยูรศักดิ์ลิ่มพาณิชย์ปลัดเทศบาลเมืองนาสารขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ
แน่นอนทีเดียวนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่จะได้รับสายสะพายถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ
ว้า
เชิญท่านด้านบนนะครับ
ตุกตัก ดิฉันหัวใจเต้นเร็ว
ตื่นเต้นไหมครับ
มาก
มากผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้เช่นเดียวกันด้วย โอ้โหมันเป็นช่วงเวลาที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านคงจะรอคอยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นมากๆอย่างแน่นอนทีเดียวเชิญท่านด้านหน้าเลยนะครับเรียนเชิญครับ
ใช่แล้วค่ะเรียนเชิญค่ะท่านขา
เรียนเชิญเลยครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญครูปอด้านข้างเลยครับ
กระโดดเนาะ
ไม่ต้องกระโดดครับยืนตรงนี้
<laughs>
พร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ง่วงไหมครับไม่ง่วงนะครับและผู้ที่ได้รับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สี่ ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข
หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองครับวราพรซ้อนมา
วู้
เชิญน้องด้านหน้าเลยนะครับ
น้องกล้วย น้องกล้วยชอบกินเงาะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาที่เป็นที่มาของคำว่ากลวยอ้อยหนำเต้าต่อมหรือเปล่า
Yes
เชิญน้องนะครับน้องจะได้รับสายสะพาย
พร้อมกับ
ถ้วยรางวัลเกียรติยศเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ สวยไหมครับ
สวยมากค่ะคุณนัท สวยสมกับรางวัลนี้นะคะ
ยินดีกับน้องด้วยนะครับและนี่คือรองอันดับที่สี่วราพรซ้อนมา หมายเลขสิบสองนะครับ ผมเชื่อว่าตัดสินลำบาก
มาก กรรมการไม่เครียดเห็นไหมไม่ค่อย ปวดหัวนิดนึงละคุณนัท
พี่สมายเป็นไงเครียดไหมครับ
<laughs>
พี่สมายนี่สมายเวเป็นพี่เลี้ยงน้องน้ำมิสแกรนด์ไทยแลนด์น่ารักมาก
อ๋อ
เออ
<laughs> อ่ะยืนเลยลูกสาวเออ
ขอบคุณนะครับ เชิญน้องรับถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ
สวยจริงๆน้องกล้วยของเรานะคะ
และนี่คือรองอันดับสี่ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณผู้มอบรางวัลด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะคุณวิไลลักษณ์วิชัยดิษฐผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลเมืองนาสารและว่าที่ร้อยตรีประยูรศักดิ์ลิ่มพาณิชย์ปลัดเทศบาลเมืองนาสารค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยวเชิญน้องรองอันดับสี่ ยืนพักผ่อนด้านหลังเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ มาถึงรางวัลรองอันดับสามขอเชิญผู้มอบรางวัลเลยครับ
เรียนเชิญนะคะผู้มอบสายสะพายค่ะคุณอมรมาศจันทบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลควนศรีค่ะและผู้มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะคะคุณวัยวุฒิรัชนิพนธ์ค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ
เชิญท่านด้านหน้าเลยนะครับ
วันนี้นะคะเรียกได้ว่าหลายๆท่านนะคะทุกท่าน วี ไอ พี ทุกท่านให้เกียรติมานะคะมอบสายสะพายถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลให้กับสาวงามของเราค่ะคุณนัทขา
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
มากๆ
เป็นวินาทีที่ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ
กินหัวใจ
ขนาดนั้น
กินหูดิฉันด้วย
<laughs> เชิญด้านหน้าเลยนะครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามบนเวทีธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรครับ หมายเลข
หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบสามครับสินัญญาบัวพรหม
ยินดีด้วยค่ะ
เชิญน้องด้านหน้าเลยนะครับ
สวยมากคนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยคุณนัท
เชิญเลยครับ
เลิศเลิศ สวยมากๆเลยค่ะ
เชิญน้องเลยนะครับ แน่นอนทีเดียวนะครับว่าน้องจะได้รับสายสะพายถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน แปดพัน บาทครับ เชิญครับ เก่งมาก
สวยมาก
สมทุกตำแหน่ง
มากๆ
เชิญเลยนะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกสามที่สุดท้ายที่อยู่ด้านหลัง
โอ
สวยทุกคน
้
สวยทุกคนสวยจริง
สวยทุกคน จริงจัง มากๆออร่าพุ่งกระจาย
นะครับ และนี่คือรางวัลรองอันดับสามสินัญญาบัวพรหม
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอีกครั้งครับ ขอบพระคุณครับ มอบเงินรางวัลสักครู่หนึ่งครับ ขออนุญาตขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ท่านคุณอมรมาศจันทบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลควนศรีค่ะ และคุณวัยวุฒิรัชนิพนธ์ค่ะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ขอบคุณท่านค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละ มาถึงตำแหน่ง รองอันดับสองธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับ
เรียนเชิญนะคะ ผู้มอบสายสะพายค่ะ คุณวลัยลักษณ์มติธรรมค่ะ เจ้าของสวนสละอาทิตย์ค่ะ และผู้มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลค่ะ เรียนเชิญดรอาทิตย์มติธรรมค่ะ ปราชญ์เสปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะ
เชิญครับ
พรุ่งนี้คุณต้องไปทานแล้วนะสละอาทิตย์อ่ะก่อนกลับกรุงเทพอ่ะ
ได้เลยครับ
อร่อยมาก
จริงๆ
จริง
จริงๆเคยทานตอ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 นอยู่สุราษฎร์อร่อยมากจริงครับ
มากๆ
เชิญท่านด้านหน้าเลยนะครับ
ของดีเมืองนาซ่านตื่นเต้นเบอร์นะคะ
เอาละครับ มาถึงรางวัลรองอันดับสองธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข ว้าว มาลุ้นมาพร้อมกันนะครับ สำหรับตำแหน่งนี้รองอันดับสองธิดาเงาะโรงเรียนนาสาร ได้แก่หมายเลข ดังๆ รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ สิบหกครับ นีรชาสวัสดี เชิญด้านหน้าเลยนะครับ
มอบนะคะโดยคุณวลัยลักษณ์มติธรรมค่ะเจ้าของสวนสละอาทิตย์นะคะ และมอบถ้วยรางวัลนะคะและเงินรางวัลโดยดรอาทิตย์มติธรรมค่ะปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
สำหรับรางวัลประกอบด้วยสายสะพายถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับโดยนายพานุศรี บุษยการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งสุราษฎร์ธานีและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ยินดีด้วยนะคะสวยมากๆเลย
ยินดีกับน้องด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้เหลือสองที่สุดท้าย
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณวลัยลักษณ์มติธรรมเจ้าของสวนสละอาทิตย์และดรอาทิตย์มติธรรมปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองหมายเลขด้านหน้านะครับมาจับมือกันด้านหน้านะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลทั้งสองตำแหน่งบนเวที
เรียนเชิญนะคะผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะผู้มอบสายสะพายค่ะเรียนเชิญนะคะคุณโสภาพันธ์สุทางกูลค่ะภริยานายกเทศมนตรีเมืองนาสารผู้มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะคะเรียนเชิญคุณชนะอัฏฐาวงศ์ค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชัยคุณ โทษค่ะคุณอนุชานาคาใสนะคะและเรียนเชิญนะคะผู้มอบรางวัลสายสะพายให้กับรางวัลชนะเลิศธิดาเงาะโรงเรียนค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะนงนุชลำพูนข้าราชการบำนาญนะคะและถ้วยรางวัลบวกกับเงินรางวัลนะคะเรียนเชิญดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
แน่นอนทีเดียวนะครับผมรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้เป็นผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรายชื่อที่ไม่ถูกประกาศจะได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากธิดาเงาะนาสารไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้รองอันดับหนึ่งจะต้องทำหน้าที่แทนนะครับ มาลุ้นมาพร้อมกันนะครับ
จับมือจับมือกันค่ะลูกอ่า
เอ อ
คุณนัทมา
มาลุ้นมาพร้อมกันนะครับเอาปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะผู้มอบสายสะพายคือคุณโสภาพันธ์สุทธางกูลภรรยานายกเทศมนตรีเมืองนาสารค่ะผู้มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลคุณชนะศักดิ์อัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสายผู้มอบรางวัลชนะเลิศธิดาเงาะโรงเรียนผู้มอบสายสะพายผู้อำนวยการนงนุชลำพูนข้าราชการบำนาญและผู้มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
และสำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่หมายเลข เลขอะไรดี ดังๆ หมายเลข หมายเลขอะไรดีครับด้านหลัง คนไหนสวย ว้าว ตื่นเต้นมาก
ว้าว
แน่นอนทีเดียวนะครับสำหรับรางวัล ประกอบด้วยมงกุฎสายสะพายสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับเป็นถ้วยรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีและเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท รางวัลรองอันดับหนึ่งนะครับจะประกอบไปด้วยสายสะพายถ้วยรางวัลเกียรติยศโดยนายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับและสำหรับผู้ได้รับตำแหน่งธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปีนี้ได้แก่หมายเลข
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขแปดครับแน่นอนทีเดียวรองอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขสิบเก้าชนัญญากว้างเส้งครับ เราขออนุญาตที่จะมอบผู้ได้รับผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาเงาะโรงเรียนนาสารกันก่อนนะครับ
ค่ะรางวัลชนะเลิศธิดาเงาะโรงเรียนนะคะผู้มอบสายสะพายค่ะผู้อำนวยการนงนุชลำพูนข้าราชการบำนาญค่ะเป็นผู้มอบสายสะพายให้กับ
เชิญครับ
ผู้ที่ได้ ชนะเลิศธิดาเงาะโรงเรียนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
เชิญเลยครับ ขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับรองอันดับหนึ่งจะได้รับ สายสะพายถ้วยรางวัลเกียรติยศธนากรหวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับ